เขาถามว่า ซาลัฟกับคอลัฟ มีความขัดแย้งกันบ้างไหม พี่น้องฟังนะครับ เขาถามว่าซาลัฟกับคอลัฟ มีความขัดแย้งกันบ้างไหม ซึ่ง เป็นคำถามที่ อาจจะไม่เคยมีใครถามแต่ศัพท์คำว่าซาลัฟเราได้ยินบ่อย คอลัฟเราก็ได้ยินจนชินหู พี่น้องครับ ผมจะอธิบายก่อน คำว่าซาลัฟ ซึ่งจะประกอบคำด้วยสามตัวอักษรซีมลามและก็ฟา ซาลาฟุน ถ้าเราอ่านเต็มเข้ามาซาลาฟุน หรือซาลาฟ ซึ่งคำนี้เนี่ย มีระบุในอัลกุรอาน8 ครั้งในอัลกุรอานระบุคำว่าซาลาฟ ไม่ว่าจะในสุเราะห์มาอิดะห์สุเราะห์ซุครุฟสุเราะห์อันนิสา ในอัลกุรอานจะเอ่ยคำว่าซาลาฟ8 ครั้ง และจะเอ่ยในทำนองว่าอิลลามากอดซาลาฟ และซาลาฟที่ได้เอ่ยในอัลกุรอานนั้น จะมีความหมายคือ สิ่งที่ได้ผ่านพ้น สิ่งที่ผ่านมาแล้วสิ่งที่เป็นอดีตสิ่งที่ได้ผ่านพ้นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว นั่นความหมายครับว่าซาลาฟที่ได้เอ่ยในอัลกุรอาน ส่วนคำว่าคอลาฟ ในอัลกุรอานระบุแค่2 ครั้ง สิ่งหลังๆไม่ถึงสิ่งหลังๆคอลาฟเนี่ย ซาลาฟสิ่งที่ผ่านพ้นสิ่งที่เป็นอดีตสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ไม่มีสักอายัดหนึ่งที่ให้ความหมายซาลาฟ คน300 ปีขึ้นบนไม่มีหรอกครับ ถ้ามีช่วยบอกผมด้วยนะ ซาลาฟในอัลกุรอานให้ความหมายคน300 ปีขึ้นบนคือซาลาฟ ช่วยบอกผมด้วยว่าอยู่ในสุเราะห์ไหนอายัดไหน ผมฟันธง1,000,000%ไม่มีอัลกุรอานระบุคำว่าซาลัฟคือคน300ปี นั่นจำให้ดีนั่นไม่มีนะครับ ในหะดีษบอกไหม ซาลัฟ หมายถึงคน300ปีขึ้นบน ไม่ว่าจะหะดีษบุคอรีหะดีษนิซาอี หะดีษอิบนุมาญะห์หะดีษติรมิซีหะดีษมุสลิมหะดีษริวายะห์ใครก็ตามมีบอกไหม ว่าซาลัฟหมายถึงคนที่มีอายุไขระหว่าง300ปีขึ้นบนฝั่งนู้น ก็ไม่มีเหมือนกัน เอาแล้วเรามาใช้กันล่ะ ที่เรามาใช้กัน ซาลัฟหมายถึงคนที่มีอายุ เกิดยุคสมัย300ปีขึ้นบน ฮิจเราะห์ที่100ปีแรก200ปีแรกและ300ปีแรก และถามว่าใครแหละเป็นคนให้นิยามแบบนั้น ก็อุลามะนั่นแหละ อุลามะอุโซลุดีนเขาให้นิยามแบบนั้น ถ้าเกิดว่าเราไม่ตามอุลามะก็แสดงว่าเราก็ไม่ต้องมาใช้ก็ไอ้ดอกนี้ ซาลัฟ300ปีขึ้นมาอย่ามาใช้อัลกุรอานไม่ได้บอก ซาลัฟไม่ถึงคน300ปีฝั่งนู้น อย่ามาใช้อย่ามาใช้นบีไม่ได้บอก แต่เราใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองใช้ทั้งโลก แล้วมาอ้างได้ยังไงเราไม่ตามอุลามะเราตามตรงกับนบีเลย ไอ้คนบ้าวันไม่เข้าเรื่อง อ้างแต่วันๆเท่าแต่อ้างแบบไร้สาระ พี่น้องครับ นั้นซาลาฟที่300ปีขึ้นบน นั้น ส่วนใหญ่ของอุลามะให้นิยามแบบนั้นนะ ถามว่าอิจมะอุลามะไม่ที่ว่า ซาลาฟไม่ถึงคน300ปีขึ้นบนเท่านั้น อิจมะอุลามะไหมมติปวงปราชญ์หรือเปล่าเปล่า ส่วนใหญ่ของอุลามะเท่านั้นเอง ญัมฮูรอุลามะจะให้ความหมายอย่างนั้น ส่วนหนึ่งของอุลามะซาลัฟหมายถึง500ปีขึ้นบนไม่ใช่300ปี เห็นไหมครับ ทีนี้พี่น้องเข้าใจหรือยังทีนี้ ฉะนั้นไอ้ประเภทที่ว่า พี่น้องตามกุรอานพี่น้องตามหะดีษพี่น้อง ไอ้นั่นเขาหลอกหรอก คนที่ตามอัลกุรอานจริงหะดีษจริงคนที่อยู่ในสี่มัซฮับนี่ นั้นตามทุกอายะห์ ตามทุกบทหะดีษ มาหลอมรวมออกมาเป็นฮุกกลมแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละอย่างแต่ละสิ่งแต่ละสิ่งแต่ละสิ่ง ไอ้ประเภทที่พี่น้องเราตามตรงกับนบีพี่น้องเราไม่ตามอุลามะ ไอ้นั้นผลงานของยิว ผลงานของยะฮูดีอย่าตกเป็นเหยื่อเด็ดขาด ถามจริงๆคุณเคยเจอนบี คุณเคยฟังนบีพูด คุณเคยได้ยินนบีอธิบาย แค่เท่านั้นคุณก็มองตากิ๊บปักกิ๊บปักกิ๊บปักแล้วก็กลืนน้ำลายก้นๆตอบไม่ได้แล้ว นี่คือความจริงนะ อิสลามเป็นศาสนาที่เป็นจริงคุณอย่ามาเท็จกับศาสนาอย่ามาหลอกคนอาวาม ไม่มีอุลามะเราก็จะเฮแซงๆนั่นแหละ อย่ามาอวดดีแหละ ทีนี้อาวกมาดูคำถาม ที่พี่น้องถามเนี่ย ว่า ซาลัฟกับคอลัฟเนี่ยมีความขัดแย้งกันบ้างไหม เมื่อกี้พี่น้องเข้าใจแล้วนะ ว่าซาลัฟที่มาอย่างไร และความหมายว่าอย่างไร คนที่เกิด ในยุค300 ปีขึ้นบนฝั่งนู้นไม่ใช่ลงมาฝั่งนี้นะอุลามะส่วนใหญ่จะให้นิยามแบบนั้น ด้วยไปยึดตัวบทหะดีษที่นบีว่า คอยรุกุมกุรนีซุมมัลลซีนยะลูนะฮุมซุมมัลลซีนยะลูนะฮุม ศตวรรษที่ดีที่สุดคือศตวรรษของฉันคือ100 ปีแรกศตวรรษหนึ่งคือ100 ปีล่ะ ซุมมัลลซีนยะลูนะฮุมหลังจากนั้นศตวรรษที่ต่อเนื่องกับศตวรรษของฉัน ศตวรรษที่สองก็200 ปี200 ปีแรก ซุมมัลลซีนยะลูนะฮุมหลังจากนั้น ศตวรรษที่ต่อเนื่องกับศตวรรษ ที่ถัดมาอีก นั่นแหละที่มาของคำว่า ซาลาฟุสซอและห์ ยุคซาลาฟ300 ปีขึ้นไปฝั่งนู้น นั้นยังไม่อิจมะนะนั่นแค่ส่วนใหญ่ของอุลามะหรอกนะ บางอุลามะว่าไม่ใช่แค่นั้น400 ปีข้างนู้นก็ซาลาฟ500 ปีฝั่งนู้นก็ซาลาฟเห็นไหม ถามว่าทำไมถึงมีคีลาฟเพราะนบีไม่ได้พูด เป็นตายตัวว่าซาลาฟจะต้องยุคนั้นปีนั้นถึงปีนี้ไม่มีในตัวบทหะดีษระบุชัดเจนแบบนั้น และไม่มีเช่นเดียวกันในอัลกุรอานระบุ ซาลาฟหมายถึงคนยุคนั้นถึงยุคนี้ ไม่มี เมื่อไม่มีอุลามะ เขาก็ ออกกออิดะห์ออกมา วางขอบเขตออกมา ทีนี้ถ้าตามอุลามะไม่ได้นะ คุณก็อย่าไปใช้อะไรกออิดะห์นะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ นี่พูดกันตรงไปตรงมาเลยไม่รู้จะอ้อมค้อมไปไหน ฉะนั้นอย่ามาอวดเก่งอย่ามารู้อย่ามาอวดรู้แบบไม่เข้าเรื่องนะ ส่วนคำถามที่พี่น้องว่าซาลัฟกับคอลัฟมีความขัดแย้งกันบ้างไหมซาลัฟกับคอลัฟไม่มีความขัดแย้ง ถึงแม้ว่า แนวทางเดินต่างกันแต่ไม่ขัดแย้ง เหมือนมัซฮับชาฟีอีกับมัซฮับมาลิกี แตกต่างในบางเรื่อง ถามว่าขัดแย้งกันไหมไม่เคยขัดแย้ง มัซฮับฮานาฟีกับมัซฮับชาฟีอี แตกต่างบ้างไหม มีบ้างไหมที่แตกต่างมีแต่ว่าขัดแย้งกันบ้างไหม ไม่มีหรอกครับ ไม่เคยเจอคนสังกัดมัซฮับมาลิกีโต้เถียงหน้าดำหน้าแดงกับคนยึดมัซฮับฮานาฟีไม่เคยปรากฏ นี่คือความจริงนะ ซาลัฟชั้นใดก็ชั้นนั้น ซาลัฟกับคอลัฟ ต่างเป็นอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เหมือนกัน อิหม่ามชาฟีอีกับแนวทางชาฟีอี กับแนวทางอบูฮานิฟะห์ฮานาฟีก็อะห์ลิสซุนนะฮ์เหมือนกัน ต่างกันนะ แต่เป็นอะห์ลิสซุนนะฮ์เหมือนกัน ซาลัฟก็เหมือนกันซาลัฟกับคอลัฟซาลัฟมอบความหมายอายัดมุตะชาบิฮะห์และหะดีษมุตะชาบิฮะห์ให้กับพระองค์อัลลอฮ์ นั่นซาลัฟ แต่คอลัฟเจาะจงความหมายแต่เป็นความหมายที่ไม่ใช่มุสตะฮิล เลยซาลัฟกับคอลัฟอยู่ในกรอบอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ไอ้ที่มีปัญหาคนไม่สังกัดมัซฮับมีปัญหากับคนมัซฮับ คนไม่สังกัดมัซฮับเขาเรียกว่าคอวาริจ มีบางครั้งก็มีปัญหากับฮานาฟีบางครั้งก็โต้เถียงกับชาฟีอีบางครั้งหน้าดำหน้าแดงกับมาลิกี นี่คือความจริงนะครับ เช่นเดียวกัน คนไม่ได้อยู่ในซาลัฟ มีปัญหากับคอลัฟคนที่ไม่ได้อยู่ในแนวทางคอลัฟมีปัญหากับซาลัฟ ถ้าอยู่แนวทางซาลัฟยังไงก็ไม่มีปัญหากับคอลัฟ คนที่อยู่แนวทางคอลัฟก็ย่อมไม่มีปัญหากับแนวทางซาลัฟ เพราะอะห์ลิสซุนนะห์เหมือนกัน ที่มีปัญหา เพราะเป็นมุญัสซิมะห์ นั่นนี่เลยมีปัญหา ที่มีปัญหาเพราะเป็นมุชับบิฮะห์นั่นก็มีปัญหา ที่มีปัญหาเพราะเป็นการอมียะห์ ที่มีปัญหาเพราะเป็นฮุรูริยะห์ เข้าใจนะครับ ถ้าเป็นซาลัฟไม่มีปัญหากับคอลัฟแน่นอน เช่นเดียวกันถ้าคุณสังกัดอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลคุณไม่มีปัญหากับชาฟีอีแน่นอน คุณสังกัดมาลิกีคุณก็ไม่มีปัญหากับชาฟีอีแน่นอน คุณสังกัดฮานาฟีคุณก็ไม่มีปัญหากับชาฟีอี กับมาลิกีและก็กับฮัมบาลีแน่นอน ที่มีปัญหาเพราะคุณคอวาริจ เลยมีปัญหากับชาฟีอีมีเรื่องกับมาลิกีทะเลาะเบาะแว้งกับฮัมบาลี มีเรื่องราวกับฮานาฟี ทะเลาะกับเขาไปทั่ว ถ้าคุณมีความรู้อาลิมกว่าเขามันน่าฟังเหมือนกันแต่นี่คุณก็ไม่ได้มีความรู้ คุณกิตาบคุณก็อ่านกลับหัวกลับหาง คุณแค่แปลตามภาษา ตามลูก็ translate จากหนึ่งภาษาไปสู่หนึ่งภาษา เหนือเรื่องคุณยังไม่เข้าใจคุณเองกิตาบคุณคุณก็ยังไม่เข้าใจ ที่ผมกล้าพูดผมสัมผัสผมฟังตลอด เพราะว่าอ๋ออย่างนี้หรอก ความรู้เท่านี้หรอกเราฟังอยู่นี่ ฉะนั้น คำถามที่พี่น้องถามว่าซาลัฟกับคอลัฟมีความขัดแย้งกันบ้างไหมไม่ได้ขัดแย้งซาลัฟกับคอลัฟคือกลุ่มอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นอกเหนือจากนั้นคืออะห์ลิดดอลาละห์72กลุ่มเลยครบในองค์ประกอบทั้งหมดที่รอซูลุลลอฮ์ว่าซะตัฟตาริกุอุมมะตีอะลาซะลาซินวะซะบอีนะฟิรกะฮ์กุลลุฮุมฟินนัร อิลลาฟิรกะตันวาฮิดะห์ ครบคล็อกพอดี73กลุ่ม ถ้าซาลัฟกลุ่มหนึ่งถูกนับคอลัฟอีกกลุ่มหนึ่งกลายเป็น74ทันที เข้าใจนะครับ ฉะนั้นเรื่องศาสนาอย่ามาอวดเก่ง ถ้าเก่งจริงคุณสอนสิ ถ้าคุณยังไม่มีความรู้คุณเรียนคุณอย่ามาอวดรู้ ในอิสลามไม่ให้มีการอวด ตรงไปตรงมา ไม่ต้องอ้อมค้อม ศาสนาอิสลามศาสนาที่เที่ยงตรง ไม่ใช่ศาสนาคดงอบิดเบี้ยว ไม่ใช่ศาสนาหางหมูเที่ยวคดไปคดมาเพื่อจะหากิน อิสลามไม่ได้สอนแบบนั้น เข้าใจนะครับ และผมย้ำตลอดยิ่งเฉพาะคนที่เป็นลูกศิษย์ผมย้ำตลอด ให้อยู่ตามความเป็นจริง อย่ามาสร้างภาพอย่ารังแกคนอื่น อย่าอาธรรมคนอื่น ถึงแม้ว่าเรามีอำนาจในการอาธรรมมีบารมีในการอาธรรมมีเงินในการอาธรรมมีโอกาสในการอาธรรมอย่าอาธรรมเด็ดขาดเพราะไม่มีการอาธรรมใดที่ไม่ต้องชดเชย ผมย้ำตลอด และให้เป็นผู้ที่พอมีความรู้แล้วยืนหยัดบนความเป็นจริง อย่าเล่นลู่ไปตามลม แบบไม่หลักปักขี้เลนแบบนี้ไม่เอา ทีนี้ชัดเจนนะครับกับคำถามข้อสุดท้ายที่พี่น้องถามว่าสลัฟกับคอลัฟมีความขัดแย้งกันหรือไม่ก็ตอบแล้วว่า ไม่มีความขัดแย้ง